สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Dinkum นะคะ คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่สองแล้วสำหรับเกมนี้นะคะ เราก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยพลอยก็จะมาแนะนำวิธีการเดินทางไปยังชั้นใต้ดินค่ะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะ รู้มาว่ามีชั้นใต้ดินด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าวิธีการเดินทางเนี่ยเราจะต้องไปยังไงนะ ซึ่งชั้นใต้ดินเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าไปขุดแร่อะไรต่างๆได้เยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งวิธีการที่เราจะต้องลงไปในนั้นเนี่ย หลายๆคนที่แบบเดินเข้ามาในร้านของคุณจรแล้วเนี่ยเราจะเห็นไอ้ตรงนี้ My Pass นะคะ คือเหมือนแบบว่าเป็นแบบ บัตรผ่านให้เราแบบว่าลงไปอะไรประมาณนี้ในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทแพงอยู่นะคะ แต่ว่า ไอ้บัตรผ่านของเราอันนี้นั้น เราสามารถใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อการลงไปนะคะ ถ้าเกิดเราลงไปแล้วเนี่ย ก็คือบัตรมันจะถูกใช้ไป แล้วถ้าเราอยากจะลงไปอีกเราก็ต้องไปซื้อใหม่นะคะ ซึ่งวิธีการที่เราจะลงไปนั้น เราก็ต้องมาใช้เครื่องอันนี้นั่นเองนะ เครื่องที่เป็น เหมือนแบบว่าเหมือนเป็นลิฟต์อะไรอย่างงี้นะคะ นี่อันนี้เราก็จะไม่สามารถลงไปได้เพราะว่าพลอยเนี่ยยังไม่มีเลย แต่เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะลองไปทำการซื้อเพื่อที่จะลงไปให้ทุกคนได้ชมข้างล่างกันนะคะ อย่างแรกเลยถ้าเราจะทำการ ซื้อไอ้เจ้าเครื่องนั้นได้เนี่ย มันก็จะแจ้งเราอยู่แล้วว่า ถ้าเราจะลงไปข้างล่างนั้น เราจะต้องมี Deep Mining License ก่อนนะคะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นไอ้เจ้าตัว License ตัวนี้ได้นะคะ ถ้าเราอยากจะ ซื้อเจ้าตัวนี้เนี่ย ก็คือเราจะต้องมาซื้ออันนี้ก่อนเลย ก็คือ Mining License นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสองเลเวล เราก็ต้องทำการซื้อทั้งสองเลเวลนะคะ เมื่อซื้อแล้วเนี่ยมันจะทำการปลดล็อกอันนี้ขึ้นมา เป็น Deep Mining License นะคะ แล้วเราก็จะสามารถซื้อได้ ตัว Mining License เนี่ยพลอยจำไม่ได้นะคะว่ามันราคาเท่าไหร่ เพราะว่าพลอยอัพไปนานแล้วเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าตัว Deep Mining License เนี่ยอันนี้ก็คือพลอยเพิ่งซื้อไปในราคา สามพันห้าร้อย ตัวสีฟ้าเนี่ย ก็คือแพงอยู่เหมือนกันนะคะ เมื่อเราซื้อเสร็จแล้วนะคะ เรามีบัตรเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาคุยกับคุณยายอีกรอบหนึ่ง โดยเราเนี่ยต้องเลือก เป็น เอ่อ Let's talk about the town นะคะ ก็คือเราจะทำการ นี่ Can I see the deed ก็คือเราอ่ะต้องมาสร้าง สร้างเหมือนสร้างแบบว่าสร้าง เอ่อ บ้าน สร้างร้านให้กับคนอื่นเลย เมื่อเราแบบว่าซื้อแล้วเรียบ เมื่อเราแบบว่ามีให้ซื้อนะ อันนี้คือพอซื้อไปแล้วมันก็เลยไม่มีให้ขึ้นแล้วนะคะ เงินก็ไม่มีพอด้วย ไม่สามารถทำอะไรได้เลย มันก็จะมีให้เรานะคะ สามารถซื้อไอ้เจ้าเครื่องอันนั้นได้เอง ไอ้เจ้าลิฟต์ตัวนี้มันจะมีให้เราสร้าง เราก็จะสามารถมาซื้อบัตรผ่านตรงนี้ได้ ตรง My Pass นั่นเองนะคะ ก็จะมีราคา สองหมื่นห้าพัน บาท โอเค พอจะลองแบบว่าซื้อไปเลย เพื่อที่จะพาทุกคนลงไปดูชั้นข้างล่างนั่นเองนะ เงินหมดเกลี้ยงเลย <laughs> พอเราได้บัตรผ่านมาแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถลงไปชั้นล่างได้นะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยเล่น เอ่อ กับเพื่อนๆนะคะ เราจะต้องให้เพื่อนทุกคนเนี่ยเข้ามาในนี้ แล้วก็ลงไปพร้อมๆกันถึงจะทำได้นะคะ อันนี้ก็คือเราลงมาข้างล่างแล้ว ค่อนข้างลึกอยู่ นี่ อันนี้ก็คือชั้นใต้ดินนะคะ เอ่อ มีแบบไอตัวแบบว่าสัตว์ประหลาดเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นแร่นะคะ เราสามารถมาขุดแร่อันนี้ได้ เยอะแยะมาก บิน บินกันเต็มไปหมดเลย ในพื้นใต้ดินนะคะ ก็จะมีประมาณนี้แหละนะ เราจะทำการปัก พลอยแนะนำว่าถ้ามาเนี่ย มาหลายๆคนน่าจะ น่าจะโอเคนะคะ นี่อันนี้ก็คือแร่ โอ้โห น้องก่อกวนพลอยมาก เราก็สามารถลงมาขุดได้ จะเอาเหรอฮะ พลอยแบบ น้องก่อกวนมาก เขาตี ตีไม่แรงนะคะ มันจะมีตัวที่แบบว่าที่พ่นไฟอะไรอย่างเงี้ย แรงมาก อันนี้ก็คือ iron นั่นเองนะ ก็คือเราสามารถมาขุดได้ในที่แห่งนี้นะคะ ในชั้นใต้ดินนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะเจอกับเพื่อนค้างคาวมากมาย <laughs> เต็มไปหมด ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ทำการแนะนำวิธีการไปครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากว่าพลอยพูดอะไรงงๆไปหรือว่ายังมีอะไรตรงไหนที่ไม่เข้าใจเนี่ย พลอยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หรือว่าสามารถแบบว่าคอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะ หรือว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะคะ พลอยจะไปหาคำตอบมาให้ <laughs> นั่นเองนะสำหรับวันนี้เนี่ยพลอยก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชมคลิปนี้กันจนจบนะคะ ถ้าหากว่าข้อมูลนี้เนี่ยมีประโยชน์กับเพื่อนๆแล้ว แล้วก็พลอยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพลอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย